ครับ นี่ไม่มีอะไรนะครับรอลูกค้ามาสั่งของแล้วก็ไปส่งของนะครับผมวันนี้ก็เพิ่งจัดร้านเสร็จเปิดร้านเสร็จนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนไปส่งเหล็ก เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายให้ดูนะครับ ขอให้รอติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการแนะนำและการติชมนะครับ หรือว่ายังไม่รู้ก็แนะนำมาได้นะครับ ผมกำลังเริ่มหัดทำใหม่เนาะยังไม่มีคอนเทนต์ว่าจะทำอะไรก็คิดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า หนึ่งเรา ทำงานด้วย ส่งของส่งปูน ส่งเหล็กบ้าง ทำการ ส่งของให้ลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ออกเดินทาง ถ้าวันไหนออกส่งเหล็กจะถ่ายวิวและการส่งเหล็กให้ดูนะครับ ก็ขอให้ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากให้ทำอะไร ขอบคุณนะครับ